มิงกะลาบาไอ้นี่การทักทายสวัสดีครับสไตล์ พม่านะครับเออคือมันมีแบบ ข้าวปุ้นสักอย่างไงนี่ที่เชฟชอบแบบนี้ที่ที่อาหารประจำชาติของของของพม่านี่ที่เขาเรียกว่าโมฮิงกาแต่วันนี้ที่เราจะทำอย่างนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่อิทธิพล ค่อนข้างจะเป็นอิทธิพลอิทธิพลของฮินดูนะฮะซึ่งมาจากอินเดียหรือว่าถึงตะวันออกกลางอย่างนี้มานี่ที่อินเดียเขาก็จะเรียกว่าวาไดที่ตะวันออกกลางอย่างนี้ ที่กบาบอย่างนี้เขาจะเรียกว่าฟาลาเฟลตัวนี้นี่เนี่ยทำใช้ถั่วหมดถั่วทอดนะฮะถั่วส่วนผสมเรามาดูสิว่าจะมีอะไรบ้าง ไม่ต้องพูดถึงเลยว่าของที่มันอร่อยอร่อยอันนี้มันขัดไม่ได้เลยว้าว วันนี้ก็จะเป็นต้นตำรับแท้ๆให้ปูไอปูอัดอร่อยที่สุดในโลกเลยตัวนี้คานิสุพรีมจำเป็นต้องคานิสุพรีมเพราะว่ารสชาติอย่างนี้ จากเครื่องเทศหลายๆอย่างที่มันผสมวันนี้ที่จะใช้นี่ค่อนข้างจะเป็นเครื่องเทศที่มัน ออกหอมฉุนแรงหน่อยนะฮะดังนั้นของตัวนี้เนี่ยมันจะได้โดดเด่นหน่อยเพราะว่ารสชาติบางอย่างของคานิอย่างนี้มันค่อนข้างจะเป็นเบาๆอ่อนๆอย่างนี้ก็จะไปถูกกลืนเลยถ้าใช้กับเครื่องเทศอย่างนี้แล้วมาดูสิว่าเครื่องเทศของเรามีอะไรบ้างอีกแต่ว่าซอสที่ใช้วันนี้นี่เนี่ยก็คือนี้เองวาซาบิมายองเนสใช่ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบีบนะฮะหรือว่า จะเป็นกระปุกอย่างนี้ที่มันตักช้อนตักนะครับอ๋อโอเค แล้วมาดูสีส่วนผสมเครื่องเทศของเราจะมีอะไรบ้าง ผงขมิ้น เกลือน้ำตาล แป้งเราใช้สองชนิดนะครับแป้งที่เราจะใช้อย่างนี้ก็จะเป็นแป้ง <coughs> อเนกประสงค์แป้งสาลีอเนกประสงค์กับแป้งข้าวเจ้า ผงอย่างสองอย่างอันนี้อ่าลูกผักชีคั่วป่น อันนี้จะเป็นยี่หร่าคั่วป่น ตัวนี้ที่เราจะทำอย่างนี้จริงๆแล้วเราใช้ต้นตำรับนี่เขาใช้ถั่วชนิดหนึ่งเขาเรียกว่า split pea แต่บ้านเราอย่างนี้เอานี่ไปแทนกันก็ได้ก็คือว่าถั่วเขียวลอกเปลือกนะครับลอกเปลือกของถั่วเขียวอันนี้ต้นหอมซอยนะครับ วันนี้ ถั่ว <coughs> ถั่วเขียวลอกเปลือกอย่างนี้ ต้องแช่น้ำนะฮะถั่วทุกชนิดส่วนใหญ่ที่ก่อนที่เราทำอย่างนี้แล้วก็แช่น้ำค้างคืนก่อนครั้งหนึ่งคืนแล้วนี่นะต้มต้มสักประมาณนะฮะไฟน้ำเดือดอยู่นะฮะต้มประมาณชั่วโมงครึ่ง มันจะออกมานุ่มนิดนึงนะฮะ โอ้ ตัวนี้ สองแท่ง สาม แกะง่ายมากเลย เปอร์เซ็นต์เนื้อปลาสูง ของตัวนี้เนี่ยก็เป็น กลิ่นที่สกัดธรรมชาติจากปู ของดียี่ที่ก็แตกเป็นเส้นๆแล้ว การที่มันแตกเป็นเส้นๆได้ง่ายอย่างนี้เพราะว่าเปอร์เซ็นต์เนื้อปลาสูงนะครับ ของ Kani Family เท่านั้นถึงจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าไม่อย่างนั้นนี่นะมันก็จะแป้งเยอะอันนี้มันก็จะออกมาเป็นแผ่นๆเลย ถั่ว ที่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เข้าไป อืม นอกจากสีสันแล้วนี่นะได้รสชาติได้ดีด้วย แป้ง แป้งสาลี แป้ง ข้าวเจ้า ปรุงนะครับ อืม ยี่หร่า ลูกผักชี เวลาลงกับเครื่องเทศแรงอย่างนี้มันก็ต้องเกลือได้มากขึ้นหน่อยหนึ่งนะครับ น้ำตาล ต้นหอม ขยำได้เลย หอมเครื่องเทศนะครับ แบยาเกีย เบยาเกีย เบยาเกียคานิอันนั้นก็คือชื่อของรายการนี้ในภาษาพม่านะครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม น้ำมันได้ที่ ก็จะลงไปทอดเลย สวย ช้อนตักขึ้น ทรงก็อยู่ที่เราจะปั้นนะครับ อันนี้ถ้าปั้นเป็นชิ้นโตอย่างนี้เราก็สามารถทำมันกับลักษณะเบอร์เกอร์อย่างนี้ได้นะฮะ ก็เลยจะได้เบอร์เกอร์มังสวิรัตินะครับ โอเค อุ้ยค่ะ ตัวนี้ทานกับอะไรอร่อย ท่านผู้ชม สวยไหมดอกไม้ที่เชฟจัดอยู่ วาซาบิมายองเนสแน่นอน อ่ายังไม่ได้เปิด ตอนนี้ทรงของ สองร้อยห้าสิบ กรัมนี่มันใช้ง่ายทีเดียวเลย เปิดขึ้นมาใช่ไหม เราเพียงแค่ปั๊บดึงออกได้เลย เสร็จแล้วนี่มันก็จะเครื่องบีบในตัวมันเองเลย อุณหภูมิห้องเนี่ยเก็บได้เป็นปี เราเพียงแค่กดลงมาป๊บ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  โอเค เวลาเสิร์ฟ แขกที่บ้านอย่างนี้ก็ จัดแต่งจานเล็กน้อย โอ้โห ดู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  ดู ดู ดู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  โอ้โหเข้าแถวเลย พอดี จัดอย่างนี้ออกมา โอ้ยอะไร พอดีขนาดไหน ดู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  ดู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  ดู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  โอเค เบียเกีย เบียเกีย คานิครับ เชิญเลยครับ เชฟลุยเลยนะครับ อุ้ย มันเนื้อเลย หอมเครื่องเทศ ยังร้อนอยู่เลย ถ้า จิ้มกับวาซาบิมายองเนส วาซาบิมายองเนสอร่อย เสร็จวันนี้ดูรายการเสร็จแล้วไปทานข้าวนอกบ้านหรือว่าทำกับข้าวกินเองแล้วสักประมาณสี่ห้าโมงเย็นเนี่ยเนี่ยก่อนถึง มื้อเย็นอย่างนี้จะทำอย่างนี้คล้ายๆเป็นอาหาร snack ได้เลยอร่อยทีเดียวครับ แล้วเช่นเคย สำหรับท่านผู้ชม ที่ สะสมนะครับของ Collection เอ อี ซี ของ Chef kani เนี่ยสามประเทศแล้วทางนี้กำลังภายในสิ้นปีนี้จะออกเล่มที่สี่ของอินโดนีเซียครบถึง สองพันสิบห้า พอดีเลย เอ อี ซี รวมตัวอย่างนี้จะได้สิบเล่มทีเดียวเลยอาหารจะสิบประเทศทีเดียวเลยรีบสะสมตัวเลยนะฮะวิธีการทำอย่างนี้ก็ ซองเปล่าหกคูณเก้านิ้วเขียนชื่อที่อยู่ตัวเอง ติดสแตมป์ห้าบาทสำหรับทุกๆหนึ่งเล่มที่ท่านขอไว้ ส่งไปที่ <coughs> ที่อยู่ดังข้างล่างนี้ลูกทีมของเราจะจัดส่งให้กับท่านถึงหน้าบ้านเลยอย่าลืมติดสแตมป์ห้าบาทด้วยสำหรับทุกๆหนึ่งเล่มที่ท่านขอด้วยนะครับ แล้วเช่นเคยสำหรับ The V School สถาบันการสอนศิลปะอาหารญี่ปุ่นต้นตำรับแท้ๆแห่งแรกแห่งเดียวแห่งสุดยอดในของประเทศไทยเลยนะครับที่อำนวยสถานที่ให้กับเราถ่ายทำรายการของเราทุกๆอาทิตย์นะครับสี่สิบท่านแรกที่พิมพ์ส่งเข้ามาที่เบอร์ข้างล่างนี้จะได้เรียนฟรีที่ The V School นะครับปกติเรียนหนึ่งวันเนี่ยตั้งโอ้โหเกือบจะเป็นหมื่นเลยนะครับดังนั้นนะรีบพิมพ์ส่งด่วนเดี๋ยวนี้เลย See you.